สวัสดีค่ะ beejapanbb นะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการทิ้งขยะที่ญี่ปุ่นค่ะ แต่ละเมืองนะคะก็จะมีเงื่อนไขกฎเกณฑ์ในการทิ้งขยะที่ต่างกันไป อย่างเมืองที่บีอยู่ตอนนี้ จะทิ้งขยะแถวบ้านได้แค่อย่างเดียวประเภทเดียวเลยค่ะ ก็คือขยะเผาได้ค่ะ ทุกเช้านะคะ วันจันทร์กับวันพฤหัสก่อน 9 โมงจะต้องเอาขยะเผาได้ ไปวางทิ้งที่ที่เขากำหนดค่ะ ส่วนขยะประเภทอื่น เช่นลังเนี่ยนะคะ ที่มีกำลังจะเอาไปทิ้งเนี่ย ต้องเอาไปทิ้งตามที่ที่เขามีให้ทิ้งเท่านั้นค่ะ ซึ่งที่ทิ้งขยะนี้นะคะ ก็ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านค่ะ ต้องขับรถหอบขยะไปทิ้งค่ะ บีทำร้าน japanbb นะคะ เป็นร้านขายของ Pre-order ของจากญี่ปุ่นส่งไปเมืองไทยค่ะ ก็จะมีขยะประเภทลังเยอะที่สุดนะคะ จะเอาไปทิ้งสัปดาห์ละครั้งค่ะ ที่นี่นะคะ เขาแยกประเภทของขยะหลากหลายแบบยิบย่อยมากๆเลยค่ะ จะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆ 4 กลุ่มนะคะ ก็คือขยะเผาได้ ขยะเผาไม่ได้ และขยะรีไซเคิลได้ แล้วก็ขยะชิ้นใหญ่ค่ะ เมืองที่บีอยู่นะคะ ถือว่าทิ้งขยะยากมากค่ะ เพราะว่าทิ้งได้แค่ขยะเผาได้ นอกนั้นต้องเอาไปทิ้งเองหมดเลย ถึงแล้วค่ะ จุดทิ้งขยะที่ใกล้บ้านที่สุดนะคะ จุดทิ้งขยะประเภทนี้นะคะ จะเป็นแบบเหมือนของเอกชนนะคะ เป็นบริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับการดูแลจัดการขยะ เขาจะมาตั้งไว้เพื่อให้คนมาทิ้ง แล้วเขาเอาของพวกนี้ไปจัดการค่ะ เราสามารถเอาลังกระดาษ หนังสือ นิตยสาร หนังสือพิมพ์ เสื้อผ้าเก่าๆ และก็กระป๋องอลูมิเนียมมาทิ้งตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนขยะประเภทอื่นๆนะคะ เช่นพวกขวดพลาสติก โฟม หรือกระป๋องที่เป็นกระป๋องเหมือนกระป๋องใส่ผลไม้กระป๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเอาไปทิ้งที่อื่นนะคะ ยากไปอีกใช่ไหมคะ ต้องหาที่ทิ้งหลายที่มากกว่าจะทิ้งหมดบ้าน อย่างพวกขวดพลาสติกนะคะ บีก็จะเอาไปทิ้งที่หน้าซุปเปอร์ค่ะ เขาจะมีถังขยะสำหรับทิ้งขยะรีไซเคิลให้บางประเภทนะคะ พวกขยะเผาไม่ได้ เช่น ร่มที่พังแล้ว ของเล่นเสีย หรืออะไรที่เป็นพลาสติกแบบแข็งๆ ไม่ใช่พลาสติกที่รีไซเคิลได้ค่ะ แล้วก็ของพวกแก้วแตก ถ่านหมดอายุ พวกนี้นะคะ จะต้องรอไปทิ้งวันเดียวเลยค่ะ คือวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนค่ะ เดือนละครั้งค่ะ ที่เราจะสามารถทิ้งของพวกนี้ได้ ช่วงเวลา 8 โมงถึง 10 โมงนะคะ และถ้าเราลืมปุ๊บก็จบกันค่ะ รอไปอีกเดือน ที่ทิ้งเขาก็จะกำหนดไว้นะคะ ว่าถ้าบ้านเราอยู่ตรงนี้ต้องไปทิ้งตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบจะไปทิ้งตรงไหนก็ได้ เขามีกำหนดไว้แล้วค่ะ เวลาซื้อของอะไรนะคะ ก็จะแอบคิดไว้แล้วว่า เอ๊ะ ตอนทิ้งนี่เราจะต้องทิ้งยังไงเนี่ย ก็พยายามไม่ซื้อของที่มันทิ้งยากนะคะ เลือกอะไรที่แบบใส่ในภาชนะ พวกกระดาษอะไรอย่างเงี้ยทิ้งง่ายๆค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ จันเน